ป่า สุดยอด สุดยอดท่านผู้ชม ความฮักกันเนาะ ขอให้อยู่นำกันไปโดนๆ เนาะ จักเสาคู่ จักเสาคู่ บางฮู้เรื่อง บ่ฮู้เรื่อง บ่ทันบอกเลย ท่านผู้ชม เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพในตอนนี้ หานี่ เฮาไปแวะตลาดก่อนหนึ่งเนาะ ไปแวะตลาดอยู่ในเมือง แล้วซื้อของต้อน หมากไม้ไปต้อนอาข่าน้อยเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด ไป ท่านผู้ชม เฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เฮาไปนำกันเลย ขี่รถเข้ามาอยู่กลางทาง พอดีเจอตากล้องเนาะ ให้ตากล้องอาข่าน้อยผู้ถ่ายให้หน่อยหนึ่งเนาะ ไป เฮาเข้าไปเบิ่งนำกันเลย กล่าวทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB kamphalarhu เนาะ โอ้ ท่านผู้ชม แบบบ่ได้ถ่ายคลิปลงก็มันโดนเติบแล้ว เพราะว่าข้าพเจ้าก็มีเวียกส่วนตัวหลายโพดเนาะ แต่มื้อนี้ฮู้ข่าวว่าอาข่าน้อยเนาะ อาข่าน้อยไปถ่ายคลิปอยู่ป่า แล้วก็ถูกผีหลอกแด่ แล้วก็ถูกเห็นโตหมีแด่ แล้วก็แม่นหยังฮู้ ว่าตากล้องก็หายแด่เนาะ แล้วก็กลับมาเป็นไข้ ท่านผู้ชม เป็นไข้ป่า เว้าง่ายๆ เป็นไข้ป่า จักขวางเสียฮู้เป็นแนวใดฮู้เนาะ ไป เฮาไปหลิ้นหาเพิ่นเลย ก่อนที่ว่าเฮาสิไปหลิ้นหานี่ เฮาไปแวะตลาดก่อนหนึ่งเนาะ ไปแวะตลาดอยู่ในเมือง แล้วซื้อของต้อน หมากไม้ไปต้อนอาข่าน้อยเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด ไป ท่านผู้ชม เฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เฮาไปนำกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นหมด เฮาไปแวะอยู่ตลาดก่อน โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮามาฮอดตลาดแล้วเนาะ เฮาเข้าไปซื้อหมากเกี้ยงก่อน หมากไม้ก็หาบ่มีหลาย หมากเกี้ยงโลเท่าไหร่ โลไป เอาให้โลหนึ่งดู นี่ท่านผู้ชม เฮาซื้อหมากเกี้ยงไปต้อนอาข่าน้อยเนาะ <laughs> โล 6,000 กีบท่านผู้ชม ก็เทียบใส่เงินไทยก็ประมาณ 20 บาทนี่แหละเนาะ โอเค ท่านผู้ชม เฮาซื้อหมากกะทังโลหนึ่งกับซื้อหมากเกี้ยงโลหนึ่งเนาะ แล้วเฮาไปให้เบิ่งไงอาข่าน้อยเบิ่ง ว่าเป็นหนักบ่ เป็นเบาบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮาซื้อหมากไม้กับ แม่นละ หมากไม้หมากเกี้ยง ของฝากของต้อนได้แล้วเนาะ บัดนี้เฮาไปเลย ไปเฮือนอาข่าน้อย ไป เฮาไปจั่วกันอยู่เฮือนอาข่าน้อยเนาะ อาข่าน้อยเดี๋ยวนี้สภาพสิเป็นแนวใด เฮาไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้ AB กลางไผ่ตึงอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ไปนำกันเลยเอา โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮาก็มาฮอดอยู่เฮือนอาข่าน้อยแล้วเนาะ นี่ของฝากของต้อนเฮา บัดนี้เฮาเข้าไปเบิ่งอยู่ในเฮือนเลย พอดีขี่รถเข้ามาอยู่กลางทาง พอดีเจอตากล้องเนาะ ให้ตากล้องอาข่าน้อยผู้ถ่ายให้หน่อยหนึ่งเนาะ ไป เฮาเข้าไปเบิ่งนำกันเลย เป็นจั่งใด ยังอาข่าน้อยยังบ่ฮู้เท่าใด บ่ทันบอกว่าเฮามาหลิ้นหานี่ โอ้ <laughs> ก็ไม่ได้ ท่านผู้ชม เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพในตอนนี้
ໄອ້ຄລິບວະ
<laughs> ເນາະ ພໍດີອັນນ່າ ນ້ອງຮູ້ວ່າອັນນ່າ ອ້າຍບໍ່ສະບາຍ ນ້ອງກໍເລີຍຊື້ໝາກກ້ຽງມາຕ້ອນອ້າຍເນາະ ນີ້ເນາະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ຍ
ໄວ້ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເອົາໄວ້ຫັ້ນ ໂຕະຫັ້ນນະ.
ນີ້ຫ້ອງນອນ ປູ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ເບິ່ງນີ້ ປາ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄວາມຮັກກັນເນາະ. ໂອ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ນຳກັນໄປດົນໆເນາະ ກັກສາວຄູ່ ຈັກສາວຄູ່ເພິ່ນຮູ້ເລື່ອງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ ບໍ່ທັນບອກກັນຕິ. ນີ້ ຊິເປັນປະມານນີ້. ໂອ້
ຄລິບຍັງບໍ່ໄດ້ຕິ
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ. <laughs> ນີ້ທາງນີ້ເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄອ້ຢາ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ບັດນີ້ເຮົາລອງມາຖາມເບິ່ງເນາະວ່າ ອັນນ່າ ເລື່ອງກ່ຽວກັບອັນນ່າ ທີ່ເຫັນອາຂ່ານ້ອຍຖ່າຍລົງຄລິບວ່າເພິ່ນ ທາງອ້າຍເພິ່ນເຂົ້າປ່າ ແລ້ວກໍອັນນ່າ ໄປຈວກໂຕໝີແດ່ໃຊ່ປະ?
ໂດນແລ້ວນະ.
ແລ້ວກໍກັບໄປຈວກໂຕຜີ ຫຼືວ່າ
ໂຕຜີນະ
ໄປຈວກອັນນ່າ ຕາກ້ອງ ວ່າຕາກ້ອງຫາຍ ຕາກ້ອງຫາຍຢູ່ປ່າເນາະ ມັນມີອາຖາງໂຕໃດໂຕໜຶ່ງບໍ່ ຄືບັດນີ້ນະ ຢາກຮູ້ໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າມັນເປັນແນວໃດແທ້ຈິງໃນສະຖານະການຕອນນັ້ນນະ.
ໄປ <coughs> ດົນແລ້ວ ໄປປ່ານຳຕາກ້ອງ ນ້ອງໄຊ ໄປແລ້ວກໍເຮົາໄປແຕ່ຕອນປະມານ ໂດດແບບໄປຕອນສວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຮອດປະມານ 5-6 ໂມງນີ້ 5-6 ໂມງນີ້ມັນໄດ້ຍິນສຽງໂຕນົກຮ້ອງນະ ໂຕອັນ ຕື ຕືຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ໂຕນົກເຄົ້າຂຽວ
ແມ່ນລະ.
ແລ້ວກໍຊິເອົາອັນຖົງຫຍັງປະເຮ ແລ້ວກໍໃຫ້ຕາກ້ອງນັ່ງນີ້ຊະ ແລ້ວກໍເອົາໄປ ຊິໄປຊຸມຍິງມັນນະ ໄປຊຸມຍິງມັນ ແລ້ວກໍໄປ ແລ້ວກໍໄປ ໄປ ໄປ ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍປະມານ ອັນຢູ່ປ່ານີ້ເວລາປະມານ 6 ໂມງເຄິ່ງນີ້ ມັນມືດແລ້ວ.
ມືດແລ້ວ
ຍາມນີ້ນະ ແລ້ວໄປແລ້ວກໍກັບມານີ້ ກັບມາຫາບ່ອນເກົ່ານີ້ບໍ່ຢູ່.
ບໍ່ເຫັນເລີຍຕິ?
ບໍ່ເຫັນນະ.
ອໍ
ແລ້ວກໍເອີ້ນ ເອີ້ນກໍບໍ່ຕອບ ເອີ້ນບໍ່ແມ່ນເອີ້ນຄ່ອຍໆເດ້ ຈະອັນເອີ້ນຈາກນີ້ຫ່າງກັນປະມານ 1 ກິໂລ 2 ກິໂລ ໄດ້ຍິນໝົດແຫຼະ
ເນາະ.
ແລ້ວກໍໄຟສາຍກໍບໍ່ມີໝົດ ໄຟສາຍກໍຢູ່ນຳຕາກ້ອງ ເມຍກໍຢູ່ນຳຕາກ້ອງໝົດ ແລ້ວກໍງົມລົງມາ ງົມລົງມາຈາກດອຍລົງມາຫ້ວຍນະ ແລ້ວກໍປິ່ນມືດເດ້.
ອໍ
ແລ້ວກໍລົງໄປບ່ອນອັນອ້າຍວ່າອ້າຍມັກແຕ່ງກິນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຫັ້ນຄິດວ່າມັນຊິໄປຖ່າຍພຸ້ນ ດັງໄຟມັນຖ່າຍພຸ້ນ ໄປກໍບໍ່ເຫັນ.
ตกใจเออ
แล้วเฮ็ดจั่งใดมาจั่วกันได้ซั่น
บ่เห็นเลยก็ บ่เคยเฮ็ดจั่งใด ก็ว่าคิดว่าสิกลับมาเอิ้นพี่น้องไปซ่องนะ
อ๋อ
แล้วก็ จากอันเส้นทางจากบ่อนอัน โอ้ไข้ขึ้น จากอัน บ่อนนั้นเฮามักแต่งกินหั้นนะออกไปบนเส้นทางรถก็ค่อนข้างไกล บ่มีไฟสายออกไปบ่ได้แล้ว แล้วก็คิดหยังบ่ออกเอาปืนยิงขึ้นฟ้า แล้วก็เอิ้นแล้วก็ออก TikTok มา
อ๋อ
ยังอยู่บ่อนเก่า
ยังอยู่บังเก่าเนาะ
แต่ว่าเขากลับมาแล้ว แต่ว่าถามยังอยู่บ่อนเก่านะ
บ่
ยังแปลกหายไปได้จังได
อ๋อ
แล้วก็ว่าอยู่หั่นดังไฟอีกแต่ว่าบ่เห็นไอ้นะ
บ่เห็นเนาะ
เราดังไฟแล้วก็นางท่านะ
มันเป็นป่า บ่แม่นไปเข้าไปเหยียบบ่อนป่าอาถรรพ์หั่นบ่วะ
บ่ฮู้ว่ามันเป็นจังได ปกติก็ไปตลอดนะ แต่แบบ มันยังมาแปลกเว้ย ไปเอิ้นตอนที่กลับมาเนี่ยไปเอิ้นแท้ๆไปหาแท้ๆบ่อนเก่าน่ะบ่เห็น แต่ว่าเราก็ว่าอยู่บ่อนเก่าดังไฟอีก <laughs> แต่ว่าบ่เห็น
ได้ยินเขาว่านี่ มีเครือไม้นะเขาว่ามันคดกันไว้นะ อันนั้นนี่จักแม่นบ่แม่นฮู้ถ้าว่าเฮาบังลงอันนั้นไปข้างเขานั่นนี่ลงไปเหยียบกันนั่นนะแบบแค่เฮาลงป่าคือแบบนี้นะนี่อาถรรพ์ตัวใดตัวอยู่ในอันนั้นนะ
เออ <coughs> บ่ฮู้คือกันแล้วก็ มื้อนี้ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะกลับมานะ
อืม
กลับมาล้าๆนะ
ก็มาเลยเป็นใครฮอดเดี๋ยวนี้ติโอ้นี่ท่านผู้ชม
ตกใจตกใจ
เรื่อง เอาชีวิตรอดอยู่ป่านี่ต้องได้เฮียนรู้หลายแนวเพราะว่านี่ขนาดทาง ยูทูบเบอร์อาข่าน้อยก็ถือว่าประสบการณ์หลายเติบเด้ก็ยังจวดบังหาคือบัดนี้นี่แล้วคือแบบมือใหม่คือเฮานี่โอ้ถ้าว่าเลาะเข้าป่า
มันเป็นเรื่องบังเอิญจังได๋บ่ฮู้คือกัน
อ่า
แปลกนี่มา แบบว่าบ่ถึงขั้นทำบ่เชื่อเฮาเชื่อเรื่องแบบสิ่งอันลึกลับนะว่า
อืม
เอ๊ะ กาเห็นมื้อนั้นซื่อเป็นจังนั้น
หาจวดมื้อนั้นเนาะ
เออ
อ๋อ
แปลกคือกันแล้วตกใจ ปกตินี่ไปป่านี่ฮอด ตอนเช้าไปได้มื้อนี้ออกกลับมาตอนเช้าสบายคนเดียว
อ่า
ช่วงนี้ก็งดไปแน่ๆ2 อาทิตย์
แล้ว เอาเรื่องว่าอันนั้นไปจวดตรงนี้บ่แม่นมือเดียวกันนั่นน่ะ
โอ้เดือนแล้วนะ
บ่แม่นอันนั้นโดนแล้วเนาะโอ้อันนั้นเป็นเรื่องเก่าท่านผู้ชมเรื่องเก่า
มื้อนี้เดือนแล้วนี่
เรื่องแล้วเนาะโอ้ผ่านมา
ไปอะไรนี้เห็นตัวมี ไปนี่ขึ้นแต่ห้วยไปแล้วเห็นได้ยินเสียงมัน เขาหักไม้ปั๊ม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 คิดว่าตัวลิงนะไปเบิ่งนี่
อ่า
ตัวหมีกำลังกินอันตัวผึ้งนะ
อ๋อ
งับงับอยู่
จกจกตัวเผิงเนาะ
เนี่ยอยู่เทิงต้นไม้ เป็นไข้
ก็เรื่องราวก็ สิเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เนี่ยได้ก็ขอไว้ฟังให้ทาง อาข่าน้อยนี่ถ้าว่าขวางเสียก็ให้ขอนี่กลับมาไวๆเนาะ
เอออีแม่มัดแขนให้อยู่
ให้ดี เออ ให้ดีไวๆก็เนี่ยได้ก็ FC หลายๆคนก็สิท่าเบิ่ง คลิปของอาข่าน้อยอยู่แล้วเนาะก็อันนี้ก็ บางที FC หลายคนสิถามหาโอ้ช่วงนี้เป็นหยังเนาะอาข่าน้อยคือว่าแบบ บ่เข้าป่าบ่เฮ็ดคลิปโดนแล้วสิก็ ก็สุดท้ายมันก็เป็นคือแบบนี้ เป็นคือแบบเฮาเห็นเดี๋ยวนี้แหละท่านผู้ชม โอเค เอา
เป็นไข้ เป็นไข้เนาะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ AB kamphalarhu ให้ตึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ บ๊ายบาย